ที่บึงกาฬนะคะมีฝนตกอย่างต่อเนื่องนะคะ โดยชาวสวนยางค่ะ ก็โอดเลยค่ะ เพราะว่าราคาเนี่ยพุ่งนะคะในรอบ สิบ ปีเลยค่ะ โดยผลกระทบนะคะจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ค่ะ ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันนะคะทำให้ประเทศไทยตอนบนค่ะ มีฝนฟ้าคะนอง โดยเฉพาะนะคะที่จังหวัดบึงกาฬค่ะ มีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่อง นานหลายสัปดาห์นะคะ ตลอดทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืน ส่งผลกระทบต่อการดำรงชีวิตประจำวัน โดยเฉพาะเนี่ยค่ะในในภาพนะคะเป็นน้องๆนักเรียนนะคะที่จำเป็นจะต้องพกร่มติดตัวตลอดเวลา
อืม
จริงๆ ตรงนี้มันมีผลกระทบมากเลยนะ เพราะว่าเวลาเราไปไหนมาไหนเงี้ยฝนตกก็ทำให้การเดินทางลำบาก โดยเฉพาะคนที่ไม่ได้มีรถยนต์ตรงนี้ยิ่งลำบากนะคะ
อาครับ
คนที่ขับรถมอเตอร์ไซค์เรื่องของอุบัติเหตุการขับขี่ต่างๆเนี่ย
เนาะโดยเฉพาะน้อง ๆ หนู ๆ เนาะ ที่ช่วงนี้ก็เปิดเทอมด้วยเปิดเท่อมพร้อมกันกับหน้าฝนเลยนะครับ
ค่ะ ใช ค่ะ
ก็เดินทางไปโรงเรียนก็อาจจะทุก หลาย ๆ คนใส่เสื้อกันฝนแต่ก็อาจจะยังไม่พอ
ใส่เสื้อกันฝน ค่ะ
ก็ยังอาจจะมีส่งผลกระทบบ้างเล็ก ๆ น้อย ๆ
คือมันปกคลุมแต่ด้านบนไงช่วงล่างที่มันเป็นเรื่องของรองเท้าน้องใส่ถุงเท้าเนี่ยอาจจะเปียกกันได้นะคะแล้วก็รวมถึงนะคะเสื้อกันฝนบางส่วนก็ต้องใส่เสื้อกันหนาวนะคะเนื่องจากสภาพอากาศแปรปรวนอุณหภูมิลดลงบางคนเนี่ยต้องตากฝนเดินเข้าเรียนนะคะนะคะอันนี้นะคะก็จะเป็นภาพแต่ในขณะนะคะที่เกษตรกรชาวสวนยางนะคะในจังหวัดบึงกาฬค่ะที่ปลูกยางกว่าหนึ่งล้านไร่ตอนนี้นะคะได้มีการเปิดการกรีดยางไปแล้วกว่า แปดแสนไร่ ทำให้ต้องได้รับความเดือดร้อนนะคะโดยไม่สามารถกรีดยางพาราได้ต้องอาศัยในช่วงของฝนหยุดตกนะคะจึงจะมากรีดยางได้ทำให้รายได้เนี่ยลดลงนะคะในช่วงของฤดูฝนกลับกันค่ะราคายางเนี่ยกลับดีดขึ้นพุ่งตัวสูงขึ้นนะคะในรอบสิบปีโดยราคาขายยางพารานะคะก้อนถ้วยนะคะในพื้นที่บ้านห้วยก้านเหลืองตำบลปากคาดนะคะอำเภอปากคาดนะคะอยู่ที่กิโลกรัมละสี่สิบบาทอ้าวกลับกันซะงั้นนะคะ
ครับ
ฝนตกลงมาแต่ราคาพุ่งสูงขึ้น
ครับ ก็เป็นเรื่องดี ๆ นะครับ ส่วนปัญหาที่พบ
อืม
อะ หลาย ๆ คนสงสัยว่าฝนตกจะพบปัญหาอะไรบ้างนะครับ
ค่ะ ค่ะ
นายชวน ปันสำราญครับ เกษตรกรชาวสวนยางบ้านนาแสนสาคร ตำบลนาแสน อำเภอศรีวิไลนะครับ ได้บอกว่าการกรีดยางหน้าฝนครับ ต้นยางถ้าฝนตกเนี่ยจะทำให้ต้นยางเนี่ยเปียก
อืม
เวลากรีดยางนะครับจะทำให้น้ำยางเนี่ยไหลซึมข้างลำต้น
ค่ะ
และอาจไม่ลงร่องลิ้นยางที่เขา ที่เขาวางไว้ใช่นะครับอาจจะลงไปแบบข้างๆไม่ลงตามที่แบบตั้งไว้นะครับ
อ่านั่นไงแบบภาพเนี่ย ค่ะ
จะทำให้ไม่ได้ผลผลิตหรือว่าได้น้อยมาก บางครั้งนะครับกำลังกรีดยางอยู่ดีๆเนี่ยฝนตกกระทันหัน
อืม
ทำยังไงล่ะคราวนี้ เรากรีดยางอยู่ฝนตก เราก็ต้องทิ้งการกรีดยางไปนะครับ เพื่อที่จะมาหยอดน้ำกรดให้ทันก่อนที่น้ำเนี่ยจะไหลลงลำต้น แล้วก็ไหลลงถ้วยในใส่น้ำยางนะครับ
อืม ค่ะ
จะทำให้น้ำยางเนี่ยเกิดการเสียหาย เท่ากับว่าการกรีดยางในวันนั้น ในวันนั้นอะเสียเปล่าไปเลย
อ่าโอ้น่าเสียดายนะคะแต่ทีนี้ทางกลับกันนะคะก็คือราคายางเนี่ยมันขยับขึ้น เป็นปกตินะคะ โดยเฉพาะช่วงฝนตกเนี่ยแทนที่ว่าเกษตรกรนะคะใส่ปุ๋ยพอน้ำยางออกมาเนี่ยราคาจะขยับลงนะคะ แต่ปีนี้ ไม่รู้เป็นอะไรค่ะ ไม่ไม่เหมือนทุกปีที่ผ่านมานะคะ เพราะว่ารักษาคงสภาพราคาไว้ที่ สามสิบห้าถึงสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมนะแต่ว่าเกษตรกรก็อยู่ได้ ถือว่าเป็นผลงานของทางรัฐบาลชุดนี้ด้วยนะคะ โดยมีการนะคะฝากไปถึงรัฐบาลนะคะ อยากให้ดูราคาปุ๋ยเคมี อยากให้ลดลงนะคะ เพราะว่าถือว่าตัวปุ๋ยเนี่ยก็เป็นปัจจัยสำคัญนะคะที่จะมาช่วยทำให้ตัวยางเนี่ยมันโตขึ้นแล้วก็ดีขึ้นเนาะตรงนี้ ค่ะ ถือว่าในช่วงของฝนตกแบบนี้ก็ เป็นทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียนะคะ
ครับก็ต้อง ขอบคุณรัฐบาลนะครับฝากขอบคุณรัฐบาลด้วยนะครับที่เข้ามาช่วยเหลือราคายางในตอนนี้เพราะจากปกติถ้าเกิดผลกระทบขนาดนี้เนาะอาจจะทำให้ราคาลดลงแต่ตอนนี้ก็ราคาก็ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ในมาตรฐานที่ปกติเผลอๆสูงขึ้นด้วยซ้ำ
อืมอืม ค่ะ ค่ะ ใช่ สูงขึ้นสูงขึ้นแต่ว่าทีนี้ด้วยเรื่องของฝนตกที่อย่างได้พูดไปนะคะ
นะครับ
ก็คือทำให้ชาวสวนยางกรีดยางไม่ได้ แต่ราคาเนี่ยมันก็ยังดีขึ้นอยู่ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะคอนทราสต์กันเนาะเพราะว่ายางดีขึ้นแต่ว่าทำให้
ครับ
ยางเนี่ยน้อยลงแต่ราคาดีขึ้นนะคะ
ครับแต่ก็ยังฝากอยู่ดีนะครับอยากให้รัฐบาลเนี่ยเข้ามาช่วยเหลือในเรื่องของ
อืม ยาง
ราคาปุ๋ย
ราคาปุ๋ยราคายาง
นะครับราคาปุ๋ยเคมีเนี่ยอยากให้ลดลงเพราะว่า
ค่ะ
นั่นคือสิ่งปัจจัยสำคัญจริงๆ
ปัจจัยสำคัญ
นะครับในการที่จะช่วยให้ผลผลิตของยางพาราเนี่ย มีคุณภาพ
ค่ะ
ได้เยอะขึ้นอยู่กับปุ๋ยโดยเฉพาะเลยนะครับถ้าลดถ้าสามารถลดราคาตรงนี้ลงไปได้นี่ก็จะเป็นทาเป็นการช่วยเหลือ
ใช่ ใช่แล้ว ช่วย
พี่น้องเกษตรกร
ค่ะ
นะครับได้ดีเลยทีเดียวครับ
อืม